สดๆร้อนๆเกี่ยวกับเรื่องราวของ พี่ทรัมป์นะครับพี่ทรัมป์หน้าแดงสหรัฐอเมริกานะครับท่านโดนัลด์ทรัมป์นะครับนะ สปป.ลาวครับรับศึกภาษี 40% จากอเมริกาครับเป็นยังไงกันบ้างซึ่งตอนนี้ครับสปป.ลาวเนี่ยกำลังเตรียมรับมือกับผลกระทบนะครับกับคำขู่เรียกภาษีนักข่าวเขาบอกคำขู่แต่มันไม่ได้คำขู่แล้วเนาะมันเริ่มต้นวันนี้แล้วนะวันที่1นะครับ1สิงหาคมนะครับนะภาษี 40% ครับของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับหากยังไม่ทำข้อตกลงนะก็ตกลงก็เรียบร้อยไปแล้วนะเหลือแค่ว่าทรัมป์เขาจะเรียกเจรจาอีกหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่นครหลวงเวียงจันทร์แม่ค้าคนหนึ่งครับที่ขายเสื้อผ้านะรายงานข่าวเขาบอกว่าขายเสื้อผ้าอยู่ที่ข้างโรงงานครับเขาเล่าให้กับสำนักข่าว AFP รายงานครับว่าเธอไม่รู้ครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีผลยังไงนะครับนะสุดท้ายจะมีผลยังไงตอนนี้รู้เพียงแค่ว่าธุรกิจมันยังเดินได้อยู่นะครับส่วนลูกสาวในโรงงานก็คือทำงานในโรงงานก็ยังถือว่าไม่เป็นที่น่ากังวลมากครับจากข้อมูลครับนะ สมาคมอุตสาหกรรมสิ่งทอลาวเนี่ยประเมินว่าพนักงานอาจจะได้รับผลกระทบ 20,000 คนเลยนะครับหรือมากกว่านั้นหากโรงงานบางแห่งต้องปิดตัวไปนะฮะแล้วก็อาจจะมีโรงงานถึง 35-40 แห่งที่ได้รับผลกระทบจากคำขู่นี้ครับนะโดยอุตสาหกรรมที่เสี่ยงครับเช่นเสื้อผ้าส่งออกไปอเมริกานะครับซึ่งยังไม่ใหญ่โตมากนักนะมันมีประมาณ 3-6% ของ GDP ซึ่งก็ยังถือว่าเป็นสิ่งสำคัญต่อแรงงานแล้วก็การจ้างงานในพื้นที่แล้วก็แม้ธุรกิจนะครับแม้แต่ธุรกิจ ผลิตโซลาร์เซลล์นะครับของลาวจะเติบโตเร็วแล้วเนี่ยโดยตั้งแต่มีการเรียกเก็บภาษีเนี่ย 50% ขึ้นไปเนี่ยส่วนนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่น่าสงสัยนะครับในสายตาของสหรัฐอเมริกาครับเกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกแบบผ่านประเทศแล้วก็เป็นกลยุทธ์จากพี่จีนนะครับ จากประเด็นข่าวนี้ครับนะอย่างแรกเลยนะครับนะผมว่าสปป.ลาวเนี่ยเขาแสดงถึงความเข้มแข็งในการเปิดเส้นทางเจรจานะครับผ่านสมาคมการค้าแล้วก็ภาคส่วนต่างๆที่กำลังร่างคำร้องนะครับเพื่อขอลดภาษีอีกครั้งนะครับโดยจัดให้มีเพดานไม่เกิน 20% นี่คือการตอบรับแรกนะครับที่มีความเป็นสากลแล้วก็เป็นสัญญาณที่ให้เห็นว่าสปป.ลาวเนี่ยไม่ได้นิ่งเฉยนะแม้จะถูกเลือกเป็นเป้านิ่งในนโยบายของทรัมป์นะครับแต่สปป.ลาวเนี่ยก็ยังคงใช้โอกาสนี้ในการปรับแนวรุกทางเศรษฐกิจเช่นยกระดับมาตรฐานการผลิตนะฮะการกำหนดให้ต้นทางสินค้า บอกแหล่งระบุแหล่งที่ชัดเจนเพื่อหลีกเลี่ยงข้อกล่าวหานะครับ transshipment นะในระยะยาวเนี่ยสปป.ลาวกำลังจะพ้นจากประเทศ LDC นะครับหรือว่าประเทศที่กำลังจะ พ้นจากการด้อยพัฒนานะครับแล้วก็อาจสูญเสียสิทธิพิเศษจากสหภาพยุโรปนะครับซึ่งอาจดูเป็นความท้าทายแต่ว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ลาวจะปรับตัวเพื่อเติบโตสู่เวทีเศรษฐกิจระดับภูมิภาคแล้วก็เศรษฐกิจของโลกได้นะครับสำหรับข่าวนี้นะครับนะถ้ามุมมองในผู้ประกอบการหรือว่าแรงงานในสปป.ลาวเนี่ยก็อาจจะหมายความว่าถึงเวลาที่จะต้องเริ่มคิดเปลี่ยนตลาดใหม่แล้วหรือเปล่านะครับแล้วก็ยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับข้อกำหนดสากลนะครับแต่ถ้าเป็นในสายตาของนักเสพข่าวเนี่ยเราฟังข่าวกันเฉยๆเนี่ยนะครับนี่มันก็คือโอกาสที่ทำให้เราเรียนรู้นะครับว่า ประเทศขนาดเล็กๆอย่างลาวเนี่ยกำลังเดินหมากยังไงนะครับเมื่อถูกบีบจากมหาอำนาจทางการค้านะสำหรับผู้ที่สนใจทั่วไปนะฮะนะไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องของฉันนะครับนี่มันคือบทเรียนของโลกยุคใหม่แล้วนะที่ไม่มีใครเลี่ยงนะครับการปฏิสัมพันธ์ระหว่างประเทศแม้สปป.ลาวนะครับจะเป็นประเทศเล็กๆนะครับก็มีโอกาสพลิกเกมได้หากรู้จักเตรียมตัวนะครับขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวลาวเทียนถามนะครับ โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับแล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับวันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย 2.4 นะครับ 2.4G Wireless Microphone รุ่น J11 นะครับแล้วก็มีรุ่น J12 นะครับ J11 J12 ต่างกันยังไงนะครับ J11 นะก็จะมีไมค์เดียวนะส่วน J12 ก็จะมี 2 ไมค์แบบนี้นะใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับวิธีกดนะตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะตัดเสียงรบกวนได้นะสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะ1ระดับ2ระดับ3ระดับนะครับแล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล Echo ไหมนะ Echo เลยนะครับ นะแล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็แท็บนะครับรวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะแล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆสนใจติดต่อเลยนะครับ